สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะ รุ่นมหามงคลบารมีเก้าสิบเก้านะคะ รังที่สองนะคะ ก็มาถึงทรายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ รังนี้นะคะจะสังเกตว่าทรายจะใช้เขียนนะคะ รังแรกทรายใช้เป็นตัวยิงยิงเอานะคะ จะไม่ได้เขียนนะ เพื่อที่จะแยกกันนะคะสำหรับรังนี้นะคะ ก็มีจองเข้ามาค่อนข้างที่จะเยอะแล้วนะคะ แล้วก็มีพี่ๆบางท่านที่จองเข้ามา แต่ว่าทรายยังไม่ได้ให้เลือกเบอร์นะ ยังไม่ได้ให้เลือกเบอร์นะคะ ยังไม่ได้ให้เลือกเบอร์เดี๋ยว แล้วก็รายชื่อเนี่ยทรายอันอ่าปริ้นแปะไว้หมดแล้วนะคะ เดี๋ยวจะทำการแพ็คแล้วก็ส่งส่งให้ในวันพรุ่งนี้ แต่ว่าพรุ่งนี้ไม่ใช่ว่าจะถึงลูกค้านะคะ ก็อาจจะถึงลูกค้าเป็นวันจันทร์อังคารก็ไม่เกินวันพุธนะคะ ไม่เกินวันพุธนะคะ ก็ยังมีเหลือแบ่งปันอยู่อีกนิดหน่อยนะคะสำหรับรุ่นนี้ นะคะสำหรับรุ่นนี้อ่ะให้ดูเหรียญสวยๆกันเลยนะคะ อันนี้เป็นเหรียญชุดของขวัญนะคะ เป็นเหรียญของขวัญเหรียญแจกยกลังนะคะ อันนี้สำหรับคนที่ลุ้นลังนี้นะคะทรายมีแจกทั้งหมดห้าเหรียญนะคะ จับฉลากแจกนะคะ ฉลากอยู่ที่บ้าน เดี๋ยวค่อย เอามาจับนะคะ นี่ จบลังนี้ก็จะแจกเลยนะคะ แต่ว่าเหรียญแถม ไม่พอนะคะ เดี๋ยว รอผู้สร้างส่งมา เพราะว่าส่งแต่นี้มาเหลือเหรียญแถมนะคะ ยังไม่ได้ส่งมานะ อ่ะแต่ทรายแจกแน่นอนนะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะ ด้านหลังเป็นท้าวเวสนะคะทรายอธิบายไปหมดแล้วนะคะ รังนี้ก็ใกล้ใกล้จะปิด ใกล้จะปิดรังแล้วนะคะ เพราะว่าเหลืออีกประมาณ เอ่อยี่สิบยี่สิบลุ้นได้นะคะ ถ้าทรายจำไม่ผิดนะ เพราะว่ามีพี่ๆทักมาอีกแล้วก็ยังไม่ได้ยังไม่ได้กดเข้าไปอ่านนะคะ เพราะว่าวันนี้ค่อนข้างจะยุ่งนิดนึงนะคะ ถ้ากดเข้าไปอ่านแล้วเนี่ย แล้วถ้าทรายไม่ตอบเนี่ยก็คือทรายจะลืมทรายก็เลยไม่อ่านยังไม่อ่านนะคะ เพราะอ่านปุ๊บทรายก็จะตอบเลยนะคะทรายก็จะตอบเลยนะคะ เพื่อการลืมนะคะ ถ้าถ้ากดอ่านแล้วเนี่ยข้อความมันก็จะไม่แจ้งใช่ไหมคะ แต่ถ้ายังไม่อ่านมันก็จะขึ้นอยู่แบบนั้นนะคะ นี่นะคะ ถ้าทรายไม่ติดธุระเนี่ยทรายก็จะอ่านหรือว่าทรายอยู่หน้างานของทรายเนี่ยทรายก็จะอ่านอยู่แล้ว แต่ว่าเผอิญว่ามีธุระด้วยเมื่อเช้านี้นะคะ เดี๋ยววันนี้เคลียร์เสร็จแล้วเรียบร้อยแปะสติกเกอร์อะไรเสร็จแล้วเดี๋ยวทรายจะเปิด อ่านในไลน์นะคะ เดี๋ยวจะตอบพี่ๆทุกคนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะ พี่ๆคนไหนที่จองเบอร์มามาแล้วเนี่ย เดี๋ยวทรายจะกากบาทออกแล้วเอาที่เหลือให้ลูกค้าที่เขาทักมานะคะ ให้เลือกนะ นี่นะคะ โอ้สวยงามนะคะรังที่แล้วนี่ใครได้เนื้อเงินไปบ้างนะคะก็มีส่งมาให้ทรายดูบ้างสวยทุกคนสวยมากๆเลยนะคะทรายก็ดีดีใจกับพี่ๆด้วยนะคะรังนี้ก็เช่นกันนะคะทั้งหมดนี่หนึ่งร้อยลุ้นเต็มนะคะหนึ่งร้อยลุ้นเต็ม นะนี่แถวละห้านะคะมีสามแถวนะคะนี่อ่ะ นี่นะคะหนึ่งร้อยลุ้นเต็มนะคะนี่ ให้ลูกค้าได้ดูเลยห้าสิบ สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบ สามห้า สี่สิบ สี่สิบห้า ห้าสิบ ห้าสิบห้า หกสิบ หกห้า เจ็ดสิบ เจ็ดห้า แปดสิบ แปดห้า เก้าสิบ เก้าห้า หนึ่งร้อยนะคะเต็มนะคะทรายบอกแล้วว่าถ้าให้ทรายคือให้ไม่มีการเอาเนื้อเงินออกใดๆทั้งสิ้นนะคะลูกค้าจะได้เนื้อเงินไปแน่นอนนะคะทั้งหมดห้าคนในราคาสี่ร้อยห้าสิบบาทนะคะแล้ว ทรายจะบอกว่าในรายการลุ้นเนี่ยนี่นะคะเนื้ออัลปาก้าก็เยอะลูกค้าจะได้ไปในราคาสี่ร้อยห้าสิบแน่นอนนะคะแล้วก็มีเนื้อเงินหน้ากากทองคำนะคะเว้นแต่ว่าใครจะได้เท่านั้นแหละนะคะเนื้อชุบ สามเค บ้างอะไรบ้างนะคะก็ ลังนี้ก็ใกล้จะปิดอีกแล้วนะคะเดี๋ยววันนี้ทรายจะแพ็คและส่งพรุ่งนี้นะคะพรุ่งนี้เพราะว่าที่ทรายส่งเป็นขนส่งเอกชนนะคะไม่มีการหยุดแต่ว่าส่งของพรุ่งนี้แต่ว่าไม่ใช่จะถึงพรุ่งนี้นะคะอาจจะถึงวันจันทร์หรือว่าวันอังคารนะคะสำหรับพรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวทรายจะมีมาเปิดให้จองอีกหนึ่งรุ่นนะคะรุ่นนี้ นะคะ สวยมากนะคะทรายจะรับพระตอนเช้าประมาณหกโมงเช้านะคะหกโมงเช้าก็จะได้พระเพราะว่าปลุกเสกตอนเช้าเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้ ความสวยความคมนี่ ยกให้เลยนะคะ นี่นะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะเฮงตลอดนะคะรุ่นเลื่อนเสมาเลื่อนฐานะเฮงตลอดนะคะของพี่ป้อมสกลนครนะคะรุ่นท่าน พี่ป้อมเนี่ยสร้างมารุ่นนึงแล้วนะคะรุ่นเฮงตลอดซึ่งมีลูกค้ามาถามหาเยอะมากนะคะแต่รุ่นนั้นทรายไม่มีแล้วก็สร้างรุ่นนี้เป็นรุ่นที่สองนะคะนี่นะคะให้ลูกค้าดูภาพพังๆไปก่อนทรายเปิดจองแล้วนะคะตั้งแต่วันนี้จบคลิปนี้ไปสามารถโทรมาจองได้เลยนะคะโทรมาจองได้เลยนะ นี่นะคะสวยมากอันนี้ถ่ายเทียบจากงานจริงนะคะคือสวยสวยมาก นะคะสมราคาแน่นอนนะคะจะเก็บตอนนี้หรือจะเก็บรุ่นละพันก็แล้วแต่ลูกค้าเลยนะคะ ทรายเปิดที่เจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะคะสามรุ่น สองพัน นะคะส่งฟรีเก็บเงินปลายทางตั้งแต่รุ่นแรก นะนี่ สำหรับรุ่นนี้งดต่อนะคะเพราะว่าได้มาราคาที่ค่อนข้างสูงแล้วนะคะอ่ะใครอยากจองก็โทรเข้ามาจองได้เลยนะคะ รุ่นนี้ยังมีเหลืออยู่อีกนิดหน่อยนะคะใครจะเพิ่มรีบเพิ่มนะคะรีบเพิ่มได้เลยเดี๋ยววันนี้ทรายแพ็คของเลยเพราะว่าทรายเตรียมกล่องเตรียมทุกอย่างไว้หมดแล้วนะคะจบคลิปนี้ทรายก็จะเริ่มแพ็คให้แล้วนะคะแล้วก็พรุ่งนี้จะส่งนะคะพรุ่งนี้ทรายมีรับพระเช้าแล้วก็เย็น นะคะอ่ะสำหรับคลิปนี้ทรายก็จบไว้เพียงเท่านี้นะคะอย่าลืมกดติดตามนะคะกดสั่นกระดิ่งนะคะเพื่อที่จะได้เตือนนะคะคลิปใหม่ๆนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะสำหรับลูกค้านะคะที่ดูคลิปนะก็ดูให้ดูวันที่ด้วยว่าลงนานหรือยังอะไรหรือยังนะคะบางรุ่นก็อาจจะยังมีอยู่แต่ถ้าบางรุ่นนานเกินไปเนี่ยก็ไม่มีนะคะก็หมดนะคะทรายก็ต้องขออภัยด้วยนะคะเพราะว่าพระทรายก็ไม่ได้หามาแบบว่ามีตลอดนะไม่ได้มีตลอดเพราะว่าเราลงราคานี้ไปเราจะเอามาราคาที่ แล้วถ้าเราไปเอามาใหม่เนี่ยราคามันไม่คงที่อยู่แล้วนะคะทรายก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ